โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
กูเริ่มก่อน
สวย ขอบคุณครับ
ถ้าแมตช์ในวันนี้เป็นโกกูกินกับโนวาสายเอ็กตีแมทเทอร์ผสมเบาเทิร์น
รอครับ ผมซื้อซีดีมาผสมนะครับ
มันอะซื้อซีดีมาเล็กเดียวแล้วผมก็เอาการ์ดไว้ให้การ์ดนิดหน่อยไว้ให้มัน
วอลมาสเตอร์ครับ ย้ายลงมาครับ
ไลฟ์ไม่ต้องเบรกบ้าเปล่า
ช่างมันเถอะครับ ผมมีเยอะครับ โจม เอ้ย ไม่ใช่ โจมตีครับ
มึงจะเอารันบอลตีกูเหรอ ปล่อยเลย
ไม่ป้องกันครับ ตีดีๆครับ
เอลินอร์
เป็นงอ ไล่เป็นอะไรดีเนาะไล่คอ มันการโจมตี
ไม่ป้องกัน
คิติคอน ส่งพลังส่งคี ตี
เพิ่มพลัง
บวก3,000 เอ้ย บวก3,000 แล้วก็บวก5,000ผลของคิติคอนทิกเกอร์
รวมเท่าไหร่
22 ครับ เริ่มมาก็22แล้วครับท่านผู้ชม
เริ่มมา 22เหรอโหดการ์ดให้กูไปหน่อยไหม
เริ่มมาได้4เดียว
เริ่มมากูไปแล้วสีแดงของอีเด็กเฮียนี่
เปิดแป๊บเดียวสีจะเปลี่ยนแล้วเหรอ
อุ้ย
เอาอะไรเหรอครับ เอาไม่รู้ครับผมไม่รู้ดูการ์ดเลย
มันเลยกุ้งกริ้งโฮโลแกรม แล้วก็ตีแม่งอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ป้องกันครับ
สแตนติเกอร์ฮิวติเกอร์
เช็ค ไลท์ มอนบาคูเกอร์
ตายได้เปล่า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 เย่เย่เย่
ได้ครับ บิ๊กเทนครับ
พี่เคนตีคิดแตน เพราะฉะนั้นมึงเอารันบอลตีก่อน
แป๊บนึงขออ่านสกิลก่อน
อะไรได้วะ จีเบก
เฮ้ยเบนอยู่ในตั้งเลย
ต้องอยู่แถวแนวตั้งเดียวกัน
อ๋อ ต้องสแตน เดี๋ยว คุณรู้แล้วทำไง ตีก่อนครับ
แต่ทิกเกอร์5,000ให้แวน
26 28 28บวก7อะครับ
ฮะ
28บวก7 35
35 35 ใช่ไหม
เพราะว่ามันบูทด้วยโนวามันก็เลยบวก 2,000
35 21,000 31,000
36,000ดิ
41,000
46,000 ดิ
กี่ใบแล้วนะ
มิดอะ
46,000
พลังสี่ทำไมเป็น46,000อ๋อตีทิกเกอร์46,000อันนี้เท่าไหร่
35,000
35,000 46,000แค่นี้ก็พอแล้ว3ใบเข้า
คี
ให้
ชี้
ให้
แวนแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยว
ให้ทั้งหมด
ให้แวนถูกแล้วถูกแล้ว หรือว่าเอาแบบนี้ดีวะ
สองใบ
จบแล้วมันจบแล้วนาคินจริงด้วย
Stand and draw
แต่ปาจะคิดอะไรเยอะเนี่ยว่าแต่ปาไม่ได้ใส่สแตน
นั่นเลย ไป
มังกรเฮีย
เซอร์พอยต์สกิลของกูวิน
ปั๊ม
สี่ใบ
แล้วก็ทำการ unite ลง2 unite เลยครับ โอ้โหผมจะหวัง stand ในตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เกรียนดีครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นคางฮีโร่แม่ง retire หมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้แล้วถ้ากูเล่นคางเงลเผาหมดไปแล้วไอ้เหี้ยเริ่มจากรันบอลก่อนเลยอะ มึงปล่อยไว้หรอรันบอลไหนสัตว์
มันกวนตีนดีไอ้เหี้ย
อะดอนเกาแล้วกันนะ
อาดอนกาวหนึ่ง
ดอนเกา
อีกหนึ่งได้ unite ทำเหี้ยอะไรก็ได้ให้มันลงอะ
ไปอยู่ในของดอนเกา
unite โอเคติด
ตัวนี้ดอนเกาอินเซปได้แล้วก็ได้ชิว5,000
แล้วก็สามารถบูทได้ว่ะ
เอาเควยาโซเปิด3ใบ เฮลินอ เฮ้ย ไม่เอา สกิลของเซอร์พอยต์ดอนเกาเซอร์พอยต์ได้5,000สกิลของเซอร์พอยต์ฮอชากับเซอร์พอยต์ได้5,000เคสเก้า
อ๋อตีกับคอเด็ก
เสร็จแล้ว
กูจะทำให้มึงไปอยู่ damage zone นี่ได้
สกิลของเซอร์พอยต์เคสเก้าเซอร์พอยต์ได้5,000สกิลของเคสเก้าใต้กอง3ใบ
เดินหน้ามาของต่อจากนี้ต่างหากเนี่ยเหรอ
เฮดี้
กระดิ่งเฮลี่ครับ
สกิลของฮอชาดอนเก่าเฮอชาได้3,000สกิลของฮอชาอีกทีนึงดอนเก่าฮอชาได้2,000สกิลของเซอร์พอยต์เฮดี้เซอร์พอยต์ได้5,000
ทุกคนช่วยจำหน่อยครับผมก็จำไม่ได้ครับ
คนเล่นเองยังจำไม่ได้เลยเฮีย
ผมขี้เกียจจำเพราะมันไม่ใช่เด็กผมนะครับ
ไปเพลินอเพลินอได้2,000เซอร์พอยต์ได้เซอร์พอยต์กับเพลินอได้ 5,000ฮอชาดอนเก่าได้5,000สกิลของเพลินอ3ใบบน
ตีเลยไหมครับ อากาศตี
เอา1 ใบลงแถวแนวตั้งเดียวกัน เจฟฟี่
พี่แล้วก็เก็บครับ
สกิลของฮอชาเอาดอนเก่าฮอชาได้2,000สกิลของเซอร์พอยต์เซอร์พอยต์กับเจฟฟี่ได้2เจฟฟี่เซอร์พอยต์ได้5,000
คนจำต้องเล่นดีมากฮะมันไม่ใช่ใส่เล่นลิเบอเรเตอร์มันไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่เด็กจำแต่ก็ต้องจำใหม่สัตว์ เจฟฟี่บูสเพลินอโจมตี
เท่าไหร่ครับ
นั่นเดี๋ยวกูจำไม่ได้16,000 16,000 16,000 20,000 26,000 28,000ครับ
กันทำควยอะไรวะ ดอครับไม่ป้องกันครับ
บูสเทอร์พอยต์โจมตีหนึ่งเช็คแต่แรก
ยังไม่รู้กูยังไม่เห็นกูรอดอยู่
สองเช็ค สามเช็ค
สแตนครับ
สแตนอิเกอร์สแตนเพนินอขี้พลัง
คีครับ
skill ของเฮลี่ ยัสโซเปิด dam นี่เราโจมตี
เท่าไหร่ครับ อันนี้21ครับ
trigger ติด2ใบ 19,000 19,000 24,000 26,000ตัวเหี้ยแล้วนะ stride แรก26,000
สักหน่อย เท่าไหร่ครับ
หมื่น 17,000 17,000 20,000 27,000 27,000บวก1 2 3 4 1 2 3 4 25,000
หนึ่งคีย์ใช่ไหม
กี่เดียว
ยอมปล่อย ยอมปล่อยเพื่อต้องรีบปิดเกม มีมือมีกี่ใบครับ
1 2 3 4 5 6ใบ
ใบคิดว่าจะพอหรือเหรอ เบรกไลท์ สไตล์เจเนเรชั่น ไทบูทครับ ไม่มีตัวนี้ใช่ไหมลงมาครับ ลงครับ
ฝั่งหนูไม่ติดบราว
เอ้ยเดี๋ยว skill ของเจฟฟี่ ยัสโซจัว
<coughs> จำไว้ฝั่งหนูไม่ติดบราว
เดี๋ยวผมเอานี้ดีกว่า
ทำไมไม่ติดเบา
ช่วยละ น่ะไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะไม่ติดบราว
อ๋อไอตัวเฮียเนี่ยนะ
เพื่อมึงจะมีจังหวะต้องปล่อยแดม
วิกเทนครับ โจมตีครับ
จะร้องเพลงอันนั้นให้ฟัง
โจมตีครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
17น้อยแต่แรงนะครับ
เพลงอะไรอ่ะ
แป๊บนึง counter blast stand ก่อน
อยู่ในของดอนกาวได้
อันนี้พลังเท่าไหร่วะ26 36 36บวก36บวก7,000อ่ะ
ฮะ
36บวก7,000
43,000
ใช่43
43,000ใช่ไหม
หยุด skill กูกินว่ะ
21,000
เอ้ยกูกินมันเจเบก2
31,000 41,000 46,000เท่าไหร่แล้วนะ อันนั้นอะเท่าไหร่
36บวก7,000 43
สองใบเข้า
หนึ่งนะ โจมตีครับ
เท่าไหร่
ตีแล้วตีเลยนะ
เท่าไหร่
อันนี้บวก 3,000ไอ้บวก3,000 10 10อะไรวะ
17
10 17หรือเปล่ามันถูกแล้วเถอะ17 17
บาร์หนึ่งโซหนึ่ง เปิดการ์ดสามใบบนสุดสี่หรือว่าสามปะ
แป๊บหนึ่งนะ
สี่ใบ
กูเพิ่งสังเกตนะ
เปิดการ์ด เอ้ยจีเบกสองไอ้เหี้ย
เออ
จบแล
ที่
้
กูทักจะทักก็คือ
ว
G เบก 2
เอาอันนี้คืนไปด้วยไอ้สัตว์
ตามหลักคือมึงต้องมีตัวเปิดไตแรกที่มันโหดๆดิมีไหมไม่มีตัวไหนไม่มีตัวไหนที่ไตมาแล้วหงายเลยเหรอ
ขึ้นมา ไม่มี มันมีแต่มันไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้มมึงก็ต้องทำเพื่อให้ใช้ skill หานี่ได้
ไม่อะกอเรียเรดดิ้งดราก้อนอ้าว
ไม่งั้นมึงไม่มีโอกาสได้ใน turn หน้าด้วยซ้ำอ่ะ
อ่ะป้องกันแล้วก็ intercept
โจมตีครับ
ลุ้นฮิวไป
อ่ะจบ
ไม่แตกไอ้เหี้ยจบโคตรไวเลยอีกสักเกมนึงมา
อ่ะ เดี๋ยวสรุปกันเลยนะครับแล้วก็ตัดคลิปเลยนะ
อีกสักเกมนึงดิโอ้ยเหี้ยคลิปแม่งสั้นไป
เออก็เกมมันนานไปมันนานไปไอ้สัตว์
สั้นไปไอ้เหี้ยคลิปแม่งสั้น